นี่นะทุกคน ใช้โยเบาตก ก็ผมรู้สึกว่าหมึกมัน หาตัวยากครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาลอง ใช้โยเบาเคาะดูบ้างครับ น้ำมันตายด้วยทุกคน หมึกมันเลยแบบ จับยากหน่อยครับ ผมก็เลย เอาโยเบาติดมาครับ ลองใช้ดูดีกว่า ตุ๊ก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 อยู่จังเลยทุกคน ปึ๊บนี่ ผลงานโยเบาครับทุกคน สวยไหม ดู ตกหมึกใช้ฝั่งจ๋าเลยครับใช้โยเบาตกครับ ก็พอดีผม ใช้ตกตอนช่วงรอน้ำขยับครับตอนนี้น้ำมันตายครับ ก็ลองหาอะไรตกเล่นดูครับก็ปรากฏว่า โยเบาก็ทำผลงานได้ดีครับสำหรับชายฝั่งครับ มีตัวก็วิ่งจับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็คงจะนั่งพัก รอน้ำขยับ สักแป๊บครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ น้ำมันนิ่งสนิทเลยอะ เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกลุยตกใหม่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับ <laughs> ดูครับเต็มเงี้ยง ดูผมใช้อะไรตก โยเบาครับทุกคน นี่ โยเบานะครับใช้ตกหมึกใช้ฝั่งนี้แหละ ใช้หาดแบบนี้เลยครับ โอเคครับ มาได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ โดนทุกคนโดน นี่ ผลงานโยเบานะครับโยเบาของตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับนี่เป็นไง ดูดิหมึกหอมไซส์สวยด้วย เป็นการตกหมึกชายฝั่งนะครับหมึกชายหาดครับหมายตรงแถวนี้ก็จะเป็นพวกหน้าหินครับ หน้าหินสลับกับทรายครับ เป็นไงผลงานสวยๆดูครับ นี่ขนาดมันจับหลุดจับหลุดนะ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาเขาเรียกอะไรมาทำเป็นแบบคลิปสั้นๆเนาะ กับการตก ด้วยเหยื่อชนิดนี้ครับเขาเรียกว่าโยเบาครับ จุดประสงค์นี่คือผมเอาไว้ตกหมึกหลอดครับทุกคนแต่ก็ หมึกหอมก็จับนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเนี่ยตอนนี้คือผมมาตกหมึก ชายหาดครับพอดีมีพี่ๆน้าๆได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่า โยเบาเนี่ยครับตกหมึกชายหาดมันได้หรือเปล่านะครับก็ผมก็ทำคลิปให้ดูแล้วเนาะก็ได้ครับแต่ว่าจะควรไม่ควรก็พี่ๆน้าๆก็ ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ไงก็ฝากโยเบาตกหมึกหาเพื่อนโม้ไว้ด้วยนะครับฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็ ตัวเท่านี้ครับตัวจิ๋วๆ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย